14 ผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคไตทานได้ปลอดภัย อร่อยด้วย วันนี้นะครับอยากจะแนะนำนะครับผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคไตทานได้ครับ ซึ่งมีคำถามบ่อยเหลือเกินนะครับว่าโอ๊ยห้ามนู่นห้ามนี้ แล้วผลไม้เนี่ยก็ทานไม่ได้เนี่ยแล้วจะถ่ายท้องยังไงจะขับถ่ายยังไงจะอุจจาระยังไงนะครับ วันนี้เราจำเป็นต้องมีไฟเบอร์และเรามี 14 ผลไม้ที่อยากจะแนะนำวันนี้ครับเป็น 14 ผลไม้ที่ทานได้นะครับโพแทสเซียมต่ำและก็ช่วยเรื่องของการเพิ่มวิตามินให้กับท่านครับผลไม้ที่แนะนำ 1. สับปะรดสับปะรดนะครับสามารถทานได้มื้อหนึ่งนะครับไม่เกิน 6-8 ชิ้นคำนะครับ ไม่ควรเกินนี้นะครับ 2. ลองกองครับลองกองนะครับไม่ควรเกิน 6 ลูกต่อ 1 มื้อครับ 3. มะม่วงดิบครับสามารถทานได้ 6-8 ชิ้นคำครับไม่เกินนี้ต่อมื้อครับ 4. ลูกแพรสามารถทานได้ครึ่งผลต่อมื้อ 5. พุทรานะครับ2 ผลนะครับใหญ่นะครับ 6. ทานชมพู่ได้ครับชมพู่ไม่เกิน2 ลูกต่อมื้อครับ 7. องุ่นเขียวครับองุ่นเขียวดูมีน้ำตาลเยอะนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตและเบาหวานอาจจะเลี่ยงแต่ถ้าเกิดท่านนะครับไม่เป็นเบาหวานทานองุ่นนะครับเขียวได้ไม่เกิน 8-10 ลูกครับต่อมื้อ 8. มังคุดครับทานได้ไม่เกิน 3 ผลต่อมื้อครับ 9. ส้มโอครับไม่เกิน 2 กลีบต่อมื้อ 10. เงาะไม่เกิน 4 ผลต่อมื้อครับ 11. สละทานได้นะครับไม่เกิน 4 ผลต่อมื้อ 12. แตงโมครับอันนี้ทานได้เยอะหน่อยนะครับ 6-8 ชิ้นคำครับ 13. สาลี่ครับอันนี้ทานได้นะครับครึ่งผลเลยทีเดียว 14. แอปเปิลเขียวครับผลไม้ที่ดีนะครับต่อสุขภาพครับได้ครึ่งผลต่อมื้อครับและทั้งหมดนะครับก็คือเป็นผลไม้กลุ่มโพแทสเซียมต่ำที่สามารถกินได้ตามปริมาณที่แนะนำครับและขอให้ท่านกินสลับสลับกันไปอย่ากินผลไม้ชนิดเดียวกัน ทั้ง 3 มื้อต่อวันนะครับให้สลับสลับหลายชนิดจะทำให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับและมีวิตามินเกลือแร่ที่ดีเหมาะสมและช่วยสุขภาพผู้ป่วยโรคไตแข็งแรงอายุยืนยาวครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับเมนูอาหารฟื้นฟูไตซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน 45 สูตรและเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต 15 สูตรด้วยกันและเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ5 สูตรด้วยกันนะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไตถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับคลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับและสั่งซื้อครับทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ